สวัสดีครับ ผมโคโตนะครับ ตอนแรกก็จะไม่พูดถึง เห็นแล้วมัน อดไม่ได้เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับภาคเหนือ ชมกรมอะไรต่างๆ สวัสดีครับวันนี้ขอขออนุญาต จะพูดถึงเรื่องเหล่าอะไรต่างๆเนี่ย อดีตเมื่อย้อนไปสี่สิบกว่าปีก่อนจะมีหน่วยหน่วยหนึ่ง หน่วยซัปเปอร์หรือหน่วยชคห้าหนึ่งสี่หรือชคเสือดำ นะ ตอนที่หน่วยนี้อยู่ สิ่งที่ปรากฏตามชายแดนหรือไอกองกำลังที่ไม่ปรากฏสัญชาติเนี่ย ไม่มีใครอยู่ได้ นะเราปรับเด็ดขาด ผมหัวหน้าโตนะครับที่พูดอยู่เนี่ย การปรับกองกำลังเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่ผมคนเดียว เกี่ยวข้องกับเจ้านายผมลูกน้องผม นายที่สั่ง หรือพ่อบุญธรรมผมเองสมัยนั้น ตอนนี้ท่านก็อายุมากแล้วผมก็ไม่อยากจะเอ่ยชื่อท่าน นะ พูดถึงเกี่ยวข้องกับเรื่อง ไอ้เนี้ย ทุกวันนี้ครูเห็น ว่ามันเกี่ยวข้องกับไอ้ชมกลุ่มชมกลุ่มน้อยชมกลุ่มหนึ่งก็อย่าง ว้าเนี่ย ผมพูดได้เต็มปากเขาไม่ใช่มีประเทศนะ เขาตั้งรัฐขึ้นมาหรือตั้งกลุ่มขึ้นมา ผมอยากจะเล่าประวัติ ว้าเนี่ย นะ ว้ากับทหารคุณสา และคุณสากับทหารว้าเนี่ย อดีตมันก็อยู่ด้วยกัน พวกเดียวกัน ตอนหลังเนี่ยเราปราบคุณสาว้าเนี่ยเห็นช่องว่าง ช่องว่างเหล่านั้นเนี่ย มันก็เลยลอบกัดคุณสาแล้วก็แยกพวกออกไป คนที่อยู่กับคุณสาเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว้า อ่าอย่างเจ้ายอดศึกก็เคยอยู่ เจ้ายอดศึกเนี่ยคนที่เด็ดขาด ท่านรู้ว่า อ่า ไอ้คุณสาเนี่ย ค้ายา ท่านก็เลย ออกจากกลุ่มนี้ไป กำลังคนเล็กน้อยสมัยนั้นแค่กำลังคนแค่ สองร้อยนายสามร้อยนายเท่านั้นท่านก็เลยแยกออกไป ไปตั้งไปตั้งหน่วยนั่นเคยเรียกว่าตั้งใจกู้ชาติ ท่านไม่ได้พูดถึงเรื่องกู้ชาติ ท่านต้องการแค่รัฐไทยใหญ่ ปกครองกันเองในประเทศพม่าท่านพูดแค่นี้ นะ ท่านไม่ได้คิดว่าเป็นประเทศของไทยใหญ่ แค่รัฐไทยใหญ่ เป็นประเทศพม่า หรือท่านบอกว่า แค่ปกครองตัวเอง สมัยที่ตกลงกันไว้ค่ะสมัยอังกฤษเนี่ย แค่นั้นเองท่านต้องการแค่นั้นเอง นะครับ ได้ชมกลุ่มว้าเนี่ยก็ไอ้ไทยใหญ่เหนือหรือไอ้พวกคุณสาเนี่ยมันไม่ใช่ เจตนาฆ่าฆ่ายา นะผลิตยาอะไรต่างๆยาเสพติดอะไรต่างๆในทุกวันนี้ที่ยึดกันได้เนี่ย พวกคุณไม่ต้องสงสัยมาจากไหน ชุมกลุ่มเราเนี่ยอยู่ หนึ่ง พันไก่พวกกลุ่มนี้ แรงงานเถื่อน เข้ามาในเมืองไทย นะสร้างความปัญหาปั่นป่วนในประเทศไทย ระบบขั้นแดนอะไรต่างๆเนี่ย คนเหล่านี้ ว้าอ้างว่าทีนี้พื้นที่ของว้าอยู่เป็นรัฐของว้าเนี่ยมันไม่ใช่อันนี้เฮ้ยอันนี้ประเทศไทย ขออนุญาตพูดถึง ทีวีช่องช่องหนึ่ง เอามาสัมภาษณ์เสอะไรต่างๆเนี่ย เสนี่ก็บอกว่า ท่านไม่เคยไปรบกับผมไง ชายแดนที่นี่ไม่ชัดแจ้งอะไรอะไร อย่าลืมมาจากแม่สายถึงประจวบชายแดนชัดแจ้ง ไม่มีทับซ้อน มันไม่เหมือนฝั่ง เขมรทางลาวมันไม่เหมือน ชัดแจ้งผมเดินมาจากแม่สายถึงประจวบมาแล้ว เนี่ยเดินเที่ยวนะครับ ไม่ใช่วิ่งออกมาราธอนนะครับ เดินไปยิงกันไปรบกันไป เพราะเช็คชายแดนนี่แหละครับชัดแจ้ง นะสี่สิบห้าปีก่อน ของจริง นะไม่ได้โม้ ไม่ได้อยากจะดังออก YouTube มันไม่ใช่ของจริงที่ทำงาน คุณสอบถามได้เลยว่าผมชื่อไอ้โต ผมเป็นใคร ทำงานจริงไหม ถ้าไม่จริงคุณฟ้องผมได้ นะครับ ที่มีปัญหาตรงนี้เนี่ย ไอ้ชายแดนไอ้อำเภอที่ทับซ้อนตรงนี้เนี่ยระหว่างเวียงแหงกับอำเภอปายเนี่ย พูดง่ายๆผมเคยปราบมาหมดแล้วแถวนี้ ไม่ได้ทับซ้อน แล้วคุณคนเรานี่ไม่จำเป็นต้องเจรจา เพราะอะไร เขาไม่ใช่เจ้าของประเทศ นะไม่จำเป็นต้องเจรจา อย่างทหารพม่าล้ำแดนเข้ามาเราประท้วงทำหนังสือ เจรจาโอเคตอนนี้เขาไม่ใช่ทหารพม่า กลุ่มกลุ่มหนึ่งเท่านั้นเอง ผมจะเล่าให้ความเข้าใจน้องๆทั้งหลาย ที่อายุมากแล้ว ลบนักอายุสิบห้า หกเดือน กลุ่มอะไรต่างๆตอนที่ผมสัมภาษณ์นมคงกระพันอายุสิบห้า หกเดือนสมัยนี้เคยเล่าเนี่ย เพราะมันเรื่องที่มันปากหลักอยู่ในบ้านหิงแตกและบ้านเทิดไทยทุกวันนี้เนี่ย มันห่างจากชายแดนเจ็ดกิโลแปดกิโลเก้ากิโลสิบสองกิโล วัดภูมิประเทศ จากขวาไปซ้ายเนี่ย มันห่างกันอย่างนี้ แล้วบอกว่า ไอ้คนที่มาสัมภาษณ์ในทีวี ช่องนกเนี่ย บอกว่า คิดแดนปัก ไม่ชัดแจ้ง มึงพูดได้ยังไง มึงพูดได้ยังไง บรรพบุรุษเราเป็นร้อยปีมีเขตชายแดนแบ่งอาณาเขตเอาไว้ มึงพูดยังไงพูดเข้าตัวเองใช่ไหม ผมเด็กกระโปโลคนหนึ่งผมยังรู้เลยชายแดนอยู่ยังไง นะเด็ก ชายขอบด้วย เกิดในชายแดนเลย นะคนไม่มีการศึกษา จบแค่ป สี่ นะรู้หมด ก้าวยังไงต้นไม้ ระวังชายแดนยังไม่เหมือนกันเลย นะคุณจะมาอ้างว่าชายแดนไม่ชัดแจ้ง นะ สมัยผมยังไม่ได้ ยึดบ้านหินแตกและเข้าตีบ้านหินแตกเนี่ย ผมเคยเดินจากแม่สายถึงประจวบมาแล้วข้ามเจอไอ้พวกนั้น ทหารพวกเนี้ย ตอนนั้นเรายังไม่ได้มีปัญหายังไม่ได้ยิงกัน นะ ว้าเองเนี่ย ตัวเนี่ยก่อกวน คนว้าเองส่วนมากเราพูดภาษาจีนไม่ได้พูดภาษาว้าเลย ผมเคยจับทหารว้า เคยปะทะกับทหารว้า หลายครั้ง สมัยก่อนเนี่ยว้าไม่เคยอยู่เขตชายแดนเลย อยู่นอกชายแดนเป็นกิโลกิโลหาตัวยังไม่เจอเลย สมัยห้าหนึ่งสี่อยู่จคเสือดำอยู่ หลังจากหน่วยนี่ยุบไอ้กลุ่มโน่นก็มากลุ่มนี่ก็มาคนนี้ก็ตั้งหลักกลุ่มนี้ก็ตั้งหลัก แล้วคนเราเนี่ยก็บอกว่านักรบจริง รบกับอะไรแล้วไม่เห็นมันทำอะไรเลย นี่ไม่ได้พูดด้วยใช้อารมณ์อันนี้เรื่องจริงมาพูดกัน นะครับ ประเทศนี้ พวกท่านอยากจะรู้มากกันนั้นคุณต้องไม่ต้องไปเชิญด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ ลองเชิญอาจารย์โตดิ จะเล่าให้ฟังว่าชายแดนเป็นยังไง เขารบกันยังไง ชายแดนที่ทับซ้อนทางเขมรทางลาวมันเป็นยังไง ไปทุกที่ จะเล่าให้ฟัง นะ พวกคุณไม่ต้องไปประท้วงกันเลย ชายแดนบางพื้นที่เนี่ยเราก็ไม่แน่ใจว่าของเราไหมของเขาไหม ในในลาวอย่างเขมรเนี่ย ถ้าเขาอ้างตัวอักษรเนี่ยคุณอ่านเขาออกแหละ อันนี้มันเป็นต้นอย่างเกาะกูด ก็ไอ้พัตบองเนี่ย อันนี้คือหลักเราต้องอ้างตัวนี้เพราะอะไรเกาะกูด กับพัทบองคุณเอาพัทบองเราเอาเกาะกูดเกาะกูดเป็นของไทย นะทรัพยากรที่ทับซ้อนเนี่ยอันนั้นต้องเจรจา คุณไม่ต้องไปทะเลาะกัน คุณจะไปเอาไปคนเดียวก็ไม่ได้เพราะมันอยู่ชายแดน ไอ้เขมรจะเอาไปคนเดียวก็ไม่ได้เพราะมันเป็นชายแดน พวกกูไปมาหมดแล้วทหารเรือเขารู้ ทหารเรือเขาฉลาด เขารู้ทุกที่ เขาจะพูดหรือไม่พูดเขาพวกเขาไม่มีอำนาจจะพูดแค่นั้นเอง อยากจะรู้ถามทหารเรือทางชาย ชายแดนทางทะเล นะ ชายแดนทางบก ไม่กองทัพภาค แต่กองทัพภาคที่สองเนี่ยลำบากหน่อย ดินแดนที่ทับซ้อนมีเยอะมาก ดินแดนของกองภาคที่สามเนี่ย ดินแดนที่ทับซ้อนมีน้อย มี แต่จากแม่สายถึงประจวบเนี่ยคุณไม่ต้องอ้างหรือไม่รู้ รู้ ชายแดนเป็นยังไง อันนี้ชัดแจ้ง นะ จะบอกว่าสันปันน้ำเนี่ยก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะอะไร แม่น้ำปายมาอยู่ในไทย ไหลออกไปเป็นแม่น้ำสารวิน แม่น้ำเมยอยู่ในประเทศพม่าไหลเข้ามาที่แม่สอด ออกไปแม่น้ำสารวิน อันนี้ก็เรียกว่า อังปันน้ำไม่ได้ ตอนที่เราคิดชายแดนไว้อยู่ตรงนั้นตรงนั้นตอนนั้นคือชัดแจ้ง ทีนี้เอง สองแม่น้ำนี้แม่น้ำกก สิ่งที่สงสัยสุดคือแม่น้ำกก ผมเคยลาดตระเวนจากดอยลาง ไปทะลุบ้านไอ้ก้อหูหยวก ทำไมมันลาดตระเวนเพราะอะไรปราบปรามคุณสาสมัยนั้น ผมก็สงสัยว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยน่าสงสัยมีหลักแต่งอดีตแต่ก่อน ถามกูโตสิครับพวกคุณอยากจะรู้ ไม่จำเป็นเสโน่นเสนี้ ของจริง แล้วก็สวัสดีใครสนใจ โปรดติดต่อ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง เก้า สอง ห้า เก้า สาม แปด โปรดกดไลค์กดแชร์ให้ครูด้วยนะครับสวัสดีครับ